สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับในคลิปนี้ปุ้ยจะมาแนะนำต้นไม้ประดับน่าปลูกชนิดหนึ่ง ถ้าหากว่าใครกำลังมองหาต้นไม้ประดับที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายคล้ายๆกับต้นพลูด่าง ปุ้ยแนะนำต้นนี้เลยเจ้า ใบของเขาจะมีความเป็นสีเข้มหน่อยๆสวยมากเจ้า นั่นก็คือต้นพลูอินโดนีเซีย หรือที่คนอื่นเรียกกันสั้นๆว่าต้นพลูอินโด ซึ่งท้ายคลิปปุ้ยจะมาบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์และก็ทำการปลูกลงกระถางกันตัวเจ้า ต้นพลูอินโดนีเซียหรือเรียกกันสั้นๆว่าต้นพลูอินโด มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า ไพเพอร์ เอส พี เป็นพันธุ์ไม้ต่างประเทศที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย จึงเป็นที่มาของชื่อ พืชชนิดนี้เจ้า จัดว่าเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีที่มีลักษณะลำต้นเป็นข้อป้อง รูปทรงกระบอก ถอดเลื่อยยาวโดยมีรากสั้นๆออกตามข้อปล้องนั่น เพื่อยึดเกาะเลื่อยพันประคองลำต้นไว้ ลักษณะใบเป็นใบเดียวรูปวงรีปลายแหลม โคนใบเว้าเล็กน้อยขอบใบเรียบ ผิวหน้าใบด้านบนมีสีเขียวเข้มมันเงา ใต้ใบมีสีแดงอมม่วง และก้านใบมีสีเขียวปนแดง ออกเรียงเวียนทีๆรอบลำต้นเจ้า ต้นพลูอินโดชอบอยู่ในพื้นที่แสงรำไร เป็นพืชที่ต้องการน้ำค่อนข้างเยอะ แต่น้ำต้องบ่ขังแฉะตลอดเวลา โดยการรดน้ำให้ชุ่มวันละหนึ่งครั้งก็เพียงพอเจ้า วัสดุปลูกจึงควรดูดซับความชื้นได้พอสมควร และต้องระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว สามารถใช้ดินร่วนผสมสำหรับปลูกต้นไม้ทั่วๆไปได้เลย แต่เน้นให้มีความโปร่งระบายน้ำดีเจ้า การขยายพันธุ์สามารถทำได้ง่ายโดยวิธีการปักชำและแยกกอ แต่การขยายพันธุ์ที่ทำให้ได้ปริมาณนักๆ สามารถทำได้เหมือนต้นพลูด่าง นั่นก็คือการชำข้อใบเจ้า โดยการตัดข้อใบไปชำน้ำก่อนจะสังเกตหันว่าเขาสามารถมีรากแตกออกมาจากข้อใบตรงนี้เจ้า ซึ่งปุ้ยก็ได้ตัดข้อใบนี้ไปชำน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ก็คือต้นพลูอินโดที่ปุ้ยตัดข้อใบไปชำน้ำเอาไว้เจ้า ตอนนี้มีอายุได้สามวันแล้ว เมื่อเขามีรากเกิดออกมาแบบนี้แล้วก็สามารถย้ายไปปลูกลงดินได้ละเจ้า สำหรับวันนี้ปุ้ยจะย้ายต้นพลูอินโดที่ชำเอาไว้แล้วนี่มาปลูกลงในกระถางพลาสติกขนาดสี่นิ้วนี่เจ้า วัสดุรองก้นกระถางเพื่อช่วยในเรื่องการระบายน้ำที่ดี สามารถใช้วัสดุอะหยังก็ได้ที่หาได้สะดวก วันนี้ปุ้ยใช้เป็นกาบมะพร้าวสับนี่เจ้า ดินปลูกจะใช้ดินร่วนผสมสำหรับปลูกต้นไม้ที่มีส่วนผสมของดินร่วน ขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้ว อินทรีย์วัตถุต่างๆ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ใบไม้ผุ แหนแดงแห้ง น้ำหมักชีวภาพ ผสมกันให้ได้เนื้อที่ร่วนซุย โปร่งระบายน้ำดีแบบนี้เจ้า ปุ๋ยละลายจ้าออสโมโคจะเพิ่มลงไปเล็กน้อยเพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเรา และนี่ก็คือสาระความรู้ วิธีปลูก วิธีดูแล การขยายพันธุ์ ต้นไม้ประดับสายพันธุ์ต่างประเทศ เท่ๆ สง่า คมเข้ม ต้นพลูอินโดนีเซีย ที่สามารถปลูกและดูแลได้ง่าย สบายๆ ในบ้านเฮาเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยที่ช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตยแล้วมาปะกับปุ้ยทำไมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า